สวัสดีน้องๆทุกคนครับ วันนี้นะครับกลับมาอยู่กับคอร์สออนไลน์นะครับคณิตศาสตร์พี่มาร์ชคณิตง่ายๆนะครับโดยพี่มาชีวันนี้ครับเรามาอยู่กันใน episode ที่สองนะครับในหัวข้อเรื่องของจำนวนเต็มนะครับอันนี้เราจะขึ้นเรื่องของการบวกจำนวนเต็มอ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อแรกครับจะเป็นการบวกจำนวนเต็ม อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าจำนวนเต็มมีทั้งจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบแล้วก็จำนวนเต็มศูนย์เนาะซึ่ง วิธีการบวกก็จะมีการมีวิธีที่แตกต่างกันออกไปเรามาเริ่มที่การ บวกจำนวนเต็มลบนะครับ เข้ากับจำนวนเต็มลบ หรือว่าเราจะเขียนก็ได้ฮะ R R ลบบวก R ลบอืม นี่ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ให้เรายกตัวอย่าง สมมุติว่า เราติดหนี้เพื่อนอยู่ เราติดหนี้เพื่อนอยู่เนาะ แล้วสมมติว่าเมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้เอาตังมาโรงเรียนแล้วเรา ไปยืมตังเพื่อนอะ แล้ววันเนี้ยเราลืมเอาตังมาอีกเราก็เลยไปยืมเพื่อนอีก เราก็เลยกลายเป็นมนุษย์ที่ติดหนี้ซ้ำถูกไหมอันนี้ยกตัวอย่างตัวอย่างแรกนะครับ example one ตัวอย่างแรกๆเนี่ยจะจะขออนุญาตเขียนเป็นเส้นจำนวนให้พวกเราได้เข้าใจก่อนนะแต่พอมาตัวอย่างหลังๆเนี่ยอันนี้จะให้พวกเราได้ลองทำกันเองละ ตัวอย่างแรกนะเออเป็น ลบแปด บวกกับ ลบสิบสอง ไม่ลบสองดีกว่า เอาเรียกน้อยๆก่อน เราขั้นแรกขั้นแรกทำยังไงขั้นแรกเราลองเขียนเส้นจำนวนก่อนนะครับลองเขียนก่อนเนาะ ลบแปดกับลบสอง ลบแปดกับลบสอง อันนี้พี่ให้เป็นลบแปด ลบเจ็ด ลบหก ลบห้า ลบสี่ลบสาม ลบสอง อันนี้ลบหนึ่ง ขั้นแรกเรา เราเขียนเส้นจำนวนแล้วนะครับเราหาก่อน ขั้นแรกครับเรามาวงเส้นจำนวนกันก่อนเนาะลบแปดอยู่นี่ แล้วก็ลบสองอยู่นี่นะอือฮึคำถามคือระหว่างลบแปดกับลบสอง จำนวนไหนมีค่ามากกว่า กัน อืมจำนวนไหนมีค่ามากกว่ากัน ติ๊กตอกติ๊กตอกให้เวลาคิดครับให้เวลาคิด คำตอบที่ถูกคือ ลบสองเนาะถ้าเกิดเราเรียนไปใน part ที่แล้วลบสองมีค่ามากกว่าลบแปดเพราะลบแปดยิ่งจำนวนติดลบมากเท่าไหร่ยิ่งมีค่าน้อยอือฮึอันนี้เราสมมติว่า คิดว่าเราติดหนี้เพื่อนอยู่แปดบาท แล้วเราไปยืมเพื่อนอีกสองบาท เราจะติดหนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์เป็นเท่าไหร่ครับ ลบแปดบวกกับ ลบสองเนาะ ติดหนี้ติดหนี้ แปดบาท ยืมอีก สองบาท รวมยอดเป็น รวมยอดหนี้ทั้งหมดของเราเป็นกี่บาท เป็น สิบบาทอืมเก่งมากครับ ยอดหนี้ของเราคือสิบบาท ดังนั้นแล้วเนี่ย ติดลบให้เรานึกถึงว่าเราติดหนี้ ติดลบแล้วก็นำมาบวกกับติดลบติดหนี้แล้วก็ไปยืมเพื่อนแล้วก็ไปยืมมาอีกอ่ะก็คือติดหนี้แล้วก็ไปติดหนี้อีก ก็ยิ่งลบลงก็ยิ่งติดลบลงไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือตอบลบสิบ อ่าโอเคนะ ขออนุญาตย้ายขึ้นไปข้างบน ปึ๊บ มาดูอีก example หนึ่งนะฮะ example หนึ่ง เป็น example ที่สอง ทีนี้เราขออนุญาตผมอนุญาตนะฮะ ลบสิบสี่ บวก ลบ หกอืม ขั้นแรกทำยังไงครับขั้นแรก step หนึ่ง เขียนเส้นจำนวนก่อนเนาะ สาเหตุที่ให้ที่ให้เขียนเส้นจำนวนเพราะว่าเราจะได้ดูออกครับว่าระหว่างระหว่างลบสิบสี่หรือว่าก็ลบหกเนี่ยจำนวนไหนมันมีค่ามากหรือน้อยกว่ากันในกรณีที่ น้องยังไม่ได้คล่องนะครับก็ให้ เป็นการเขียนเส้นจำนวนเพื่อให้เห็นภาพประกอบอันนี้ก็จะง่ายกว่าเขียนเส้นจำนวนแล้วทำไงต่อ สอง ก็ตั้งประโยคสัญลักษณ์ และสามคำนวณโอเคครับลบสิบสี่กับลบหกเนาะค่อนข้างห่างไกลกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ให้เป็นลบหก อันนี้พี่ขออนุญาตหนึ่งช่องหนึ่งช่องห่างกันสองหน่วยนะลบหกอันนี้ลบแปด ขออนุญาตหนึ่งช่องห่างกันสองหน่วยนะครับห่างกันสองหน่วยเนาะ อ่ะวงกลมลบสิบสี่ อยู่นี่เนาะ ลบหกอยู่ไหน ขวาสุด อ่าลบหกอยู่ขวาสุดแสดงว่าลบหกมีค่า มากกว่าลบ สี่นั่นเองดังนั้นเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น ลบหก บวกกับลบสิบสี่ เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วครับว่า การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบเนี่ยให้เรานึกถึงว่าเราติดหนี้เพื่อนอยู่เนาะแล้วเราไปยืมตังค์เพื่อนเพิ่มอีกฉะนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยสมมุติว่าข้อนี้ เราติดหนี้เพื่อนอยู่สิบสี่บาท ติดหนี้ สิบสี่บาท แล้วเราไปยืมอีก ยืมอีกกี่บาทครับ ยืมอีกหกบาทเนาะ หกบาท หกบาท ดังนั้นรวมยอดหนี้ทั้งหมดของเราก็คือ ยี่สิบบาทถูกไหม สิบสี่บวกหกได้ ยี่สิบเนาะ ยี่สิบบาท ดังนั้นยอดรวมที่เราต้องคืนเพื่อนไปหรือว่าคำตอบของข้อนี้ก็คือ ลบ ยี่สิบ เพราะว่าลบบวกลบได้ลบ อีกรอบนะครับลบบวกลบคำตอบออกมาต้องเป็นลบ ลบบวกลบอ่ะเขียนเลยเน้นย้ำ ลบ บวกลบ เท่ากับลบ เน้นย้ำครับนี้เน้นย้ำมาก ดอกจันเลย ลบบวกลบคำตอบที่ได้ออกมาต้องเป็นลบนะ โอเค หัวข้อที่สองครับ การบวกกันของจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ พูดง่ายๆคือก็คือเอาค่าบวกกับค่าลบ มาบวกกันเนาะโอเคเรามาดูที่ example แรกครับ เอาเป็นเท่าไหร่ดีอ่ะคูณอืมสิบ สิบแล้วกันนะสิบบวกกับ ลบ ลบเจ็ดอ่ะ ข้อนี้วิธีคิดจะคล้ายๆกับข้อแรกข้อแรกนะครับข้อแรกอย่างแรกคือให้เราวาดเส้นจำนวนก่อนเนาะพี่ให้สิบอยู่นี่นะเพราะว่าสิบมีค่ามากกว่าลบเจ็ดถูกไหม ค่าบวกมีค่ามากกว่าลบ ค่าบวกมีค่ามากกว่าลบถูกไหม ถูกไม่ถูก มันว่าถูกแล้วกันนะ เพราะมันถูกอ่ะ อันนี้พี่ให้เป็นศูนย์นะ โอเคมันมีลบ มันมีสิบแล้วก็ลบเจ็ดปุ๊บปุ๊บ ให้เราคิดว่า โจทย์ข้อนี้นะครับให้เราคิดว่าเราเนี่ย มีเงินสิบบาทมีเงินสิบบาทนะ ขอพอเป็นสี มีเงินสิบบาท มีเงินสิบบาทแล้วก็เพื่อนเราเนี่ยยืมไปเจ็ดบาทนี่เพื่อนยืม เพื่อนยืมไปเจ็ดบาทอืมดังนั้นเราจะเหลือเงินกี่บาท มันก็คืออะไรคุณตั้งสมการเอ้ยตั้ง ประโยคสัญลักษณ์คืออะไร สิบลบเจ็ด สิบมาจากไหนสิบคือเงินที่เรามี ลบเจ็ดคือเพื่อนยืมไป อ่าถูกไหมครับฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ สาม พี่อยากให้เราจำอีกอันหนึ่ง ใน example หนึ่งนะคะ อยากให้เราจำอีกอันหนึ่งคือ เมื่อเป็นการบวกกันของจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบเนี่ยคำตอบที่ออกมานะครับจะเป็นค่าบวกหรือค่าลบขึ้นอยู่กับ จำนวนที่มากที่สุดของ ของคำถาม อย่างเช่นคำถามนี้นะครับเขาถามว่าสิบกับลบเจ็ด โอ้ my god สิบกับลบเจ็ดเนาะ สิบกับลบเจ็ดอันไหนมากกว่ากัน คำตอบก็ต้องเป็นสิบถูกไหมครับแล้วสิบเป็นจำนวนเต็มบวก สิบเป็นจำนวนเต็มบวกลบเจ็ดเป็นจำนวนเต็มลบดังนั้นแล้วเนี่ย คำตอบที่ออกมาจึงมีค่าเป็นจำนวนเต็มบวกให้เรายึดหลัก จำนวนที่มากที่สุด แล้ว เขาเรียกว่าสัญกรณ์ข้างหน้านะฮะ มันจะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ขึ้นอยู่กับจำนวนที่มากที่สุด ของคำถาม มาดูอีก example หนึ่งนะครับเป็น example ที่ สองเนาะลบยี่สิบสอง บวกกับเอายี่สิบ เมื่อกี้พี่บอกว่า อันนี้พี่จะไม่ว่าเส้นจำนวนนะพี่จะบอกว่า พี่บอกไปว่าอะไรเมื่อกี้พี่บอกว่า เวลาเราเจอโจทย์ประเภทบวกอันลบอันถูกไหมครับเราเวลาเราทำอ่ะเราก็ต้องดูว่าค่าที่ ติดลบ หรือว่าค่าที่เป็นบวกค่าไหนมีจำนวนตัวเลขมากกว่ากันเนาะ ในส่วนของข้อนี้ค่าที่มีจำนวนตัวเลขมากที่สุดก็คือลบยี่สิบสองดังนั้นแล้วเนี่ย ค่าคำตอบที่ออกมาจึงต้องเป็นคำตอบที่ ติดลบ ข้อนี้ให้เราคิดว่า เรามีเงินอยู่ ยี่ไม่ใช่เราติดหนี้เราติดหนี้เพื่อนอยู่ยี่สิบสองบาท อืมติดหนี้เพื่อนอยู่ยี่สิบสองบาท และเราเอาตังไปคืนเพื่อนยี่สิบบาท เราจะเหลือ หนี้กับเพื่อนกี่บาท ติดหนี้เพื่อนยี่สิบสองบาทคือลบยี่สิบสองถูกไหมครับแล้วก็เอาไปคืนเขาคือบวกยี่สิบ เราจะติดหนี้เขากี่บาท ติ๊กตอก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 คำตอบคือติดหนี้สองบาทแล้วการติดหนี้เป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบล่ะ เป็นเป็นลบ ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยให้เรานึกถึงแบบ ติดหนี้ก็ได้ฮะติดหนี้การเวลาเรานึกถึงพวกนี้เนี่ย เรานึกถึง พวกแบบการติดหนี้การแบบยืมตังค์เพื่อนอะไรพวกนี้มันจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายง่ายยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ทำโจทย์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นโอเค ต่อไปครับต่อไปอันนี้ง่ายเป็น topic ที่ง่ายมาก topic นี้ topic ที่สามนะครับ topic ที่สาม ขอเพิ่มหน้ากระดาษสักครู่ topic ที่สามการบวกจำนวนเต็มใดๆกับเลขศูนย์ การบวกจำนวนอะไรกับเลขศูนย์อันนี้ง่ายมาก ขออนุญาต ไม่ไม่ว่าเส้นจำนวนนะ <laughs> สมมุติว่าติดลบลบ ลบสิบสี่อ่ะลบสิบสี่ ลบสิบสี่บวกศูนย์ศูนย์มีค่าไหม ศูนย์มีค่าเป็น เป็นศูนย์ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ลบสิบสี่ ลบสิบสี่อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่ง example สอง อันนี้ให้เป็นยี่สิบ บวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ ยี่สิบอืมเก่งมากครับเก่งมาก อีกอันหนึ่ง ก็ปัญญาอ่อนเลย อ่ะศูนย์บวก ลบสามร้อยลบสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกอืม คำตอบคือ ก็ต้องเป็นลบสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกถูกไหมครับเพราะว่าศูนย์บวกอะไรหรือลบอะไรก็ได้ตัวนั้น สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เป็นคำตอบนะครับต่อไปครับเรามาดู exam กันบ้างแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดแบบฝึกหัด อ่ะแบบฝึกหัด ข้อหนึ่ง จงหาผลบวก หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันอ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อนี้ไม่อยากไม่อยากเอาเลยอ่ะแต่เอาก็ได้เรียนเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้อะ ยี่สิบสองบวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ใครตอบไม่ได้ก็ กกกกลับไปเรียนใหม่นะฮะก็กลับไปเรียนใหม่ ดูอีกข้อหนึ่ง หนึ่งจุดสอง บ้าง เอาสักกี่ข้อดีอ่ะหกข้อไหมโอ้หกข้อ หนึ่งจุดสอง ลบสามสิบสองอืมอันนี้ดู advance ขึ้นมาหน่อยบวกลบ ยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ ข้อที่ หนึ่งจุดสาม พี่ชอบลบลบลบบวก ลบสี่สิบ บวก ยี่สิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่ อ่ะยี่สิบเก้า บวก ลบยี่สิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า อ่า หัวเริ่มตันละ โอ้ แบบนี้บ้างดีกว่า สิบ ไม่ สิบสอง บวก วงเล็บเปิด เจ็ด บวกกับลบห้า เอ๊ะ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  ข้อที่หนึ่งจุดหก ลบยี่สิบ วงเล็บเปิด ลบยี่สิบสอง ไม่อะ เลขสามไม่เอาไม่ชอบ ลบสิบเอ็ด บวกห้า ไม่ บวกสี่ดีกว่าเนาะ บวกสี่ แล้วบวกด้วย ลบสาม เท่ากับเท่าไหร่ ให้เวลาคิด มันบังโจทย์ไหมอ่ะ หน้าพี่บังโจทย์ไหม ย่อลงหน่อยเนาะ ปึ๊บ โอเค ให้เวลาคิด กี่นาทีดีอ่ะ ห้านาทีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมา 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 หวังว่าน้องๆทุกคนจะช่วยกันทำโจทย์นะคะ โอเค มาเฉลยข้อแรกกันดีกว่า ยี่สิบสองบวกศูนย์ อะไรก็ตามบวกศูนย์ก็ได้ ตัวนั้น ฉะนั้นคำตอบของข้อแรกคือ ยี่สิบสองนั่นเอง ข้อต่อมาครับ ลบสามสิบสองบวกลบยี่สิบ ติดหนี้เพื่อนสามสิบสองบาท ยืมอีกยี่สิบบาท ได้ ลบเท่าไหร่ ห้าสิบสอง เนาะ ลบห้าสิบสอง โอ้ยอันนี้เขียนไม่ชัด เขียนใหม่ หนึ่งจุดสาม ครับ ลบสี่สิบบวกลบยี่สิบเอ็ด ติดหนี้เพื่อนสี่สิบบาท เอาตามมาคืนเพื่อน ยี่สิบเอ็ดบาท เราติดหนี้เพื่อนอยู่กี่บาท ข้อนี้ก็นำมาลบกันนะครับ คำตอบเป็น เลขติดลบหรือติดบวก คำตอบเป็นเลขติดลบเนาะ เพราะว่าค่ามากคือลบสี่สิบ เลขมากคือลบสี่สิบนะ ติดลบก่อน ใส่ลบไปก่อน ปุ๊บ แล้วก็เอายี่สิบเอ็ดมาลบด้วย เอาสี่สิบตั้งลบด้วยยี่สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ครับ เก้า สิบเก้า อืม ลบสิบเก้านะครับ ข้อถัดมาครับ ลบยี่สิบเก้าบวกกับลบยี่สิบเก้า ติดหนี้เพื่อนยี่สิบเก้าบาท เอาตังไปให้เพื่อนอีกยี่สิบเก้าบาท ไม่ ติดหนี้เพื่อนยี่สิบเก้าบาท เอาตังไปคืนเพื่อนยี่สิบเก้าบาท ฉะนั้นนี่เราเหลือ ศูนย์ อืม อ๋อ อันนี้เขียนให้ดูหน้าอภิรมย์นะหน้าหน่อยเนาะ คือถ้าเกิดน้องๆคนไหนยังจำได้นะครับ เวลาเราเจอประโยค สัญลักษณ์ประเภทที่มีวงเล็บ คือเราต้องทำในวงเล็บก่อนถูกไหม ก็คือเราต้องหาไอ้ก้อนนี้ก่อน ปึ๊บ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  แล้วเราจึงมาหาบวกด้วยลบบวกด้วยสิบสอง โอเคนะครับ เรามาหาก้อนข้างในกันก่อน พี่เอาสิบสอง ลบสิบสองมาวางไว้ก่อนนะ เจ็ดบวกกับลบห้า คำตอบที่ได้ต้องเป็นลบหรือเป็นบวก เลขเจ็ดกับเลขห้าอะไรมีค่ามากกว่ากัน เลข เจ็ดเนาะแล้วเลขเจ็ดเป็นจำนวนเต็ม บวกดังนั้นเจ็ดบวกลบห้าต้องได้คำตอบที่เป็นจำนวนเต็มบวกอืมเราใส่บวกรอไว้เลย ทีนี้เราเอามาลบกันเนาะ ติดหนี้เพื่อนห้าบาท ไม่ เรามีเงินเจ็ดบาทซื้อขนมห้าบาทเราเหลือตังค์กี่บาท เหลือตังค์สองบาทอืม ฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นสิบสองบวกสองก็เท่ากับ สิบสี่นั่นเอง อ่ะข้อต่อมาครับ แค่นี้นะทำในวงเล็บก่อนเช่นกัน ลบสิบเอ็ดบวกสี่ ข้อนี้จำนวนไหนมีค่ามากกว่ากันระหว่างสิบเอ็ดกับสี่ สิบเอ็ดมีค่ามากกว่าถูกไหมสิบเอ็ดมีค่ามากกว่าแล้วสิบเอ็ดมัน ติดลบดังนั้นคำตอบของในวงเล็บต้องติดลบ คำตอบในวงเล็บต้องติดลบนะ ลบ ติดหนี้เพื่อนสิบเอ็ดบาท คืนตังเพื่อนสี่บาท เราเหลือหนี้กี่บาท เหลือหนี้ สิบเอ็ดลบสี่ได้ เจ็ด อือฮึ เราเหลือหนี้อีกเจ็ดบาทนะครับแล้วก็ นำเอาบวกกับลบสามลงล่องลงมา อ่ะลบเจอลบได้ ได้ลบ ทีนี้มันบวกกันเนาะ <laughs> ที่พี่สอนไปตอนแรกลบเจอลบได้ลบลบเจ็ดบวกลบสามได้ลบ ลบเท่าไหร่ลบสิบนั่นเอง นี่คือ คำตอบของคำถามทุกๆข้อครับ ทีนี้มันจะมีโจทย์อีกประเภทหนึ่งประเภทหนึ่งประเภทหนึ่ง ที่พี่มองว่าน่าสนใจมาก จงหาจำนวนเต็ม ที่เติมลงในช่องว่าง แล้วทำให้ประโยคเป็นจริง ข้อแรกยกตัวอย่าง สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง ลบสิบสอง บวกอะไรก็ไม่รู้แหละให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมไว้ เปลี่ยนสีดีกว่า เป็นสีเขียวเนาะ ช่องสี่เหลี่ยมไว้ บวกอะไรก็ไม่รู้ล่ะแล้วได้ ลบสิบสอง ถามว่าวิธีทำคืออะไร ก็คือเราก็ต้องหาตัวเลขถูกไหมครับว่าลบสิบสองเนี่ยมันบวกกับอะไรแล้วได้ลบสิบสองคำตอบก็คือ ตอบว่า ตอบอะไร ในช่องว่างควรเป็นเลข ศูนย์อืม ดังนั้นต้องอบตนะต้องอบตอย่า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 ตอบแบบนี้นะ <laughs> ตอบแบบนี้ไม่ไม่ไม่ควรตอบ ต้องเขียนตอบอบตไปสวยเวลาตอบคุณครู ตอบ ศูนย์ อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง สองจุดสอง อืมอะไรก็ไม่รู้แหละ ช่องว่าง แล้วก็บวกกับ ลบเจ็ด ได้ ลบสิบเอ็ด อ่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์แล้ว คำตอบออกมาเป็นลบเนี่ย แสดงว่ามันมีเป็นไปได้สองวิธีสองทางด้วยกันเนาะ สองทางด้วยกันถูกไหมครับซึ่งไม่ใช่เป็นไปได้สามทางแต่ทางที่สามก็คือ เอ่อบวกกับจำนวนเต็มศูนย์เนี่ยตัดออกไปได้เลยเพราะว่า ค่าที่ให้มาคือลบเจ็ดซึ่งไม่ซึ่งมันไม่เท่ากับลบสิบเอ็ดถูกไหมครับ ก็คือจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบ ในที่นี้เนี่ย เขาต้องการ จำนวนเต็มลบ ที่บวกกันแล้วได้ที่บวกกับลบเจ็ดแล้วได้ลบสิบเอ็ด คำตอบก็คือ ลบเจ็ดบวกกับอะไรครับได้ลบสิบเอ็ด ที่เป็นค่าลบเหมือนกัน ลบ สี่ ตอบลบสี่พอลบสี่บวกกับลบเจ็ดได้ลบสิบเอ็ดฝึกสมองแต่ว่าโจทย์แนวเนี้ยออกข้อสอบโรงเรียนออกข้อสอบปลายภาคกลางภาคน่าจะสนุก สนุกอาจารย์สนุกคุณครูเลยล่ะ ก็ลองไปฝึกกระทำกันเยอะๆนะครับจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ เอ่อการแก้สมการเนาะการแก้สมการซึ่งเราจะไปเรียนอีกทีพี่ไม่แน่ใจนะ เทอมสองเนาะหรืออาจจะเป็นมสอง รอดูอีกทีหนึ่งนะครับเราดูหลักสูตรอยู่ เรา เรามาทบทวนกันแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้เนี่ย วันนี้เรามีแค่นี้แหละ เรื่องของการบวกจำนวนเต็ม เข้ากับจำนวนเต็มนะครับซึ่งแบ่งออกได้เป็นสามแบบด้วยกันคือหนึ่ง บวกจำนวนเต็มบวก บวกจำนวนเต็มบวก เอ้ยขอโทษครับบวกจำนวนเต็มโอ้ยปากกาฉัน บวกจำนวนเต็มลบเข้ากับจำนวนเต็มลบคำตอบที่ออกมาต้องเป็นจำนวนเต็มลบลบบวกลบได้ลบโอเคนะ ถัดมาครับการบวกกันของจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบอันนี้ให้ดูที่เลข อย่าเพิ่งดูที่เครื่องหมายเลขไหนมีค่ามากสุด แล้วก็จากนั้นให้ไปดูเครื่องหมายว่าเลขที่มีค่ามากสุดเนี่ยเป็นเครื่องหมายหน้าหน้าตัวเลขเป็นเป็นบวกหรือว่าเป็นลบถ้าเป็นลบคำตอบออกมาเป็นลบแต่ถ้าเกิดเป็นบวกคำตอบออกมาเป็นบวกโอเคนะ ถัดมาครับข้อสามการบวกกันจากจำนวนเต็มได้กับศูนย์ ศูนย์เนี่ยเราเรียนมากันตั้งแต่อนุบาลแล้วว่าอะไรอะไรก็ตามที่บวกกับศูนย์เนี่ยคำตอบก็คือศูนย์โอเคโอเคนะครับแล้วก็เราจะทำแบบฝึกหัดไปประมาณหกข้อ อันนี้ก็พี่ก็อ้างอิงมาจากหนังสือสสวทนะครับมีการดัดแปลงโจทย์มาบ้าง แล้วก็โจทย์ที่น่าสนใจที่อยากให้ไปทบทวนกันเยอะๆครับก็คือเรื่องของพวกโจทย์ข้อเอ่อ หนึ่งจุดห้า อันนี้ก็อยากให้ให้ไปให้ไปทบทวนกันเยอะๆโจทย์ข้อ หนึ่งจุดหก ก็เหมือนกันแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะในโจทย์ข้อสองใหญ่อันนี้พี่ว่าน่าจะออกข้อสอบเยอะเหมือนกันนะลองไป ฝึกทำกันเยอะๆดูโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนนะครับสวัสดีครับ